หิวแล้วจ้าบัดนี้ หิวแล้วหิวแล้วเลยพากันกินก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดแล้วเช้ากินเช้า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเน้นๆลูกชิ้นเน้นๆนะคะแล้วก็ผักสวยๆนี่
กินเช้ากินเช้า
วันนี้มีกล้วยทอดมันดูทอดกล้วยขายเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละจ้าโควิด
มาได้จ้าวะ
ไอ้ ซาจังสิออกไปหม่องเก่าที่เก่าเวลาเดิม
มาได้จ้า
เบิ่งหม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ เอาถ้วยนั้นมาจุๆนี่ดูตัดพี่น้อง พากันกินเองค่ะ กินเอง
กินเอง
รอลูกค้านะคะก็เลยกินเองค่ะ ปิดปากด้วยนะคะเวลาพูดตอนนี้เวลากินถึงจะเปิด มาได้จ้ามากินน้ำกันจ้า
พริกเผา ต้มมัน
โอ้
อันที่เจ้าเฮ็ดอันเกาเหลาไหมเจ้าว่าหยัง แต่ว่าแซ่บๆเอาจิ้มเบิ่งซินะมัน
สวัสดีจ้า มาจ้ามากิน ก้อยเอ้ยยืมโทรศัพท์ มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันนะจ้า แซ่บแซ่บแซ่บเอาทักทายในเปียงต้อยทักทายพี่น้องเห็นตัว
เอ้าเห็นข่อยอยู่ติ สวัสดีจ้า
อุ้ยสวัสดีอย่างงามพี่น้อง
บ่ได้อัน
เปิดปาก
บ่ได้เบิ่งค่ะว่าอันเอ้ยเพิ่นสิเอาน้ำ
มาจ้ามากินน้ำกัน
มื้อนี้กินเส้นใหญ่แล้วจ้า
อันนี้เส้นหมี่แล้วค่ะเนาะมันอยู่ไก่ผลบ่ใครเห็นปานใดมาพี่น้อง
คีบเป็นไหนเพิ่นเบิ่ง
มาได้จ้ามากินน้ำกันเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเน้นๆ บ่น่าใส่ตับออกมาเด้อ ตับมันบ่หลายเลยค่ะใส่ลูกค้า
บ้า มันย่างเราลงนี่ถึงบ่ล่ะ เอามาแม่
มา
ของง่ายของง่ายมาเด้อเอา
ก๋วยเตี๋ยวของง่าย
อุ้ย อุ้ยเอากล้องลง
นี่ยัง มึงยังกันเลย
มันอยู่ในไก่
เพื่อบอกพักบุ้งมาตากแดด
เอ้าเรื่องมาอยู่
ใส่เกียร์มุกจักหน่อย
ของยายปี
เอาตากแดดไปยังสัตว์เตะ
เกียร์กูหรือว่า
แล้วมาขอลืมซื้อเกลือยังไงน่ะ
ว่ามัน ว่าสิไปซื้อ
เอาเกลือนั่นด้วยนะ
ถ้าเอาตากแดดไปเลยเตะผักบุ้ง
แล้วอันไว้ผมตะกี้มันห่มอยู่
เกลือ เม็ดแม่ข้างล่างปุ๊บอ่ะ
บัดนี้มันอัน เว้าพื้นอยู่เพิ่นยังบ่ออกมาผมไปออกมารอบอดถวยยามใดบ่เพิ่นนะ
อะไร นั่นแหละอันนั้นไม่เยอะแต่ว่าเก
กินไปเขา
ลือละเอียด
ง่าย
กินแล้ว
มันเหมือน
เจะพากันตื่นเล็กไป
วันนี้บ่กินข้าวสิกินเป็นมั้งนี่
ยังก่อน ได้แล้วน้ำก็เป็นเกลือเรื่อน
เจ๊ยัง
ก็ได้เรื่อนนั่นเงินจะว่าเอาอันไหนอยู่ในกระปุกน้ำมันบ่งามปุกฟ้าแดงอะนะ เพราะว่ามันเป็นบ่งามปานใดเพราะว่าสิซื้ออยู่ก็ลืมซื้อไปมื้อเช้า
คนเอาม่วงมาทำตอนนี้
ให้กินอาหารเส้นกินบ่
มื้อนี้เป็นเด็กเส้นนะคะเด้อเด็กเส้น
ผมก็กินมา ไว้ได้หนึ่งเขาเลย
บ่นึ่งข้าวเลยมื้อนี้บ่ได้นึ่งฮอดข้าวพี่น้องมันสิอยู่บ่ล่ะบ่ได้กินข้าวเหนียวมันสิได้มาข้าวอีก
อืม อยู่เก่านะ อยู่บ่ได้ก็กินมันนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าบ่ทันมีแนวเฮ็ดบ่มาว่าติ
อืม
เด็กน้อยเรียนติเพิ่น
เออเรียน
อืม
เรียนแล้ว เรียนไปแล้วก็เลยออกมา
อืมเรียนแล้วแล้ว
เรียนแล้ว เขาเรียนสี่วิชาแต่ว่าเรียนสองแล้วเขาก็ให้พัก เรียนสองแล้วก็เศร้า
อืม
เรียนทั้งสี่คนแม่นบ่
อืม เรียนตอนนี้เรียนสามคนอยู่เรียนอีปินอยู่พอมันเล่าจัดการมันอยู่
พี่ปิ่น
อืม
คอขาดติ
พอก็บอกว่าให้ไปเอา สมุดกับปากกามาพะนั้น
อืม
พอมันจัดการมัน
อืม
ขั้นเว้านำ
มีเหลืองจ้าพี่น้องมีเหลือง
ต้องให้พ่อมันบอกอ่ะ
แซ่บ
มันสิออก
เมื่อวานนี่ก็เล่นนั่น อันลูกกิ้งของข่อย
อืม
ฟาดเอาเมื่อคืนอีปิน อันเล่นก็เลยว่าอันอยู่นำกันหลายๆคนก็บ่มีผู้เล่นแล้วมีแต่อีปินเล่นจะว่าเป็นจังได
มันเป็นสาวมันเลยอยากแต่งขึ้นเท่าไหร่มันเห็นเขาแต่ง
มามันสิเล่นแต่สิมาแต่ใดเล่นมาแต่น้อย
อืม
มาขายแฮงบ่หามบ่หลาบ
อืมอืม
ตามักเส้นใหญ่จุจ้า
นั่น เพราะว่ามันหยังง่าย
ก๋วยเตี๋ยวบ่เคยกินเส้นใหญ่เลย
เด้อ
ไปกินตลาดนากับผัดซีอิ๊ว
อืม เพราะว่ามันหยำง่ายมันกินง่าย
นั่นมาแต่แม่เตียงขี้ นายบ่
อืมจ้ะลูกว่าในใหญ่จังซี่ล่ะ น้อยก็ย่างแบบตัวน้อยๆใหญ่ก็ย่างแบบใหญ่ๆคือเฮานี่ล่ะมันจะวางซั่นติเนาะ
มาแต่แม่เตียงขี้
อืม
อามาหยังลูก
น่าจะแม่น
รักหนีน้องให้นาง
โอ้ยก็ลักหนีโลดนั่นแหล้ว
เดินกับหมู่ติ
เดี๋ยวก็ไป
ทิชชู่นะป้า
ถอยหนีไกลๆตีกูน่าสินั่น
อืม
มาอยู่ใกล้แบบแม่ไม่ถือคอน ยับออกแม่บอกว่าให้ยับออกจากตีกอย่ามายืนนั่งตรงลูกขึ้น
บ่ได้ไปหน้าน้ำยายต่อติลูก หืม ยายต่อลอยไปหน้าเลยติน่ะ
แม่ว่าให้ยับออกจากกระติก
นี่เต้าก็สิขี้คร้านเว้าแต่ฉันเฮาขี้คร้านเว้านี่แหละ
อืม
ยายบ่ได้รักหนี
อืม
ยายสั่งมันเว้า
อืม
ยายก่อนยายสิไปยายบอกว่าตอนกลางคืนว่า
บ่รู้เรื่อง
อืม
ไปเหยี่ยวขาหายสิหายเงิน
อืม
ก็เจ้าผู้ละ10 บาท แม่กับอีปินมาเฮ็ด
อืม
อีปินถึงคอขาบ่ ทำแต่
พากันบอกกันเอาแนวมาเขียนหนังสืออยู่นี่อีปินมันก็บ่ติงบ่หยังพอมันก็เล่นโทรศัพท์เลยซั่นนี่
อืม
เออสิเป็นบ่หัวซากัน
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
<laughs> เขาก็ว่า
ของอีหลีบ่ได้ตัว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นบ่หมดหรอก
แซ่บเมื่อละสิตัวน่ะ
หมดแล้ว
ตัวนั้นเมื่อละพี่น้อง
เมื่อละกิน
เบิ่งหุ่นคนโลด
ลงสิสดให้ฟังค่ะ
สิสุดให้ฟัง
โอ้ยกิน
อิ่มแล้ว
กินแล้วจ้า บ่จ้าเลยบ่จ้าคือบ่จ้าไปตานมะม่วงคือกินไปคือไอ้ไข่
ได้กินข้าวกับอะไร
มา
คือมาทำไมเขาให้ตะท่วงอยู่พักพักก็มาตากแดดเลย
วันนี้กินเส้นวันนี้กินก๋วยเตี๋ยว
มันยังมัน นั่น
เขาจะออกมา
มันมีผู้ต้องการ
จะออกมามีจุดประสงค์
ต้องการต้องการต้องการจะเปล่าใจเย็น
มันแดดบ่
มันไหนนั่น
ๆต้องคงดอกเจ๊
คลิปนี้มันสิยาวแล้วค่ะเนาะ
กำลังขึ้น
เจอกันคลิปใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายรวยๆเด้อค่ะมือนี่รวยทุกคน